ข่าวดูทุกคน สำหรับวันนี้นะครับมีข่าวที่น่ายินดีอีกหนึ่งข่าวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องติดอันดับครับทุกคนจากหน้าฮ้านสู่เงินล้าน 14 หมอลำหญิงเสียงทอง แห่งแดนอีสานจากแฟนเพจอีสานอินไซต์นั่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าทางด้านแฟนเพจอีสานอินไซต์เนี่ยไม่ได้ออกมาจัดอันดับหรือว่าไม่ได้ออกมาพูดถึงศิลปินหมอลำอีสานแบบนี้ง่าย ๆนะครับ นานๆ ครั้งจะมีสักหนึ่งครั้งนั่นเองครับทุกคน ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและหมอลำทุกๆ คนครับ ที่มีชื่อครับทุกคนในแฟนเพจอีสานอินไซต์นี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงครับทุกคน โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ต้องบอกว่าเข้ามาในวงการเพียง 2 ปีนิดๆเท่านั้นครับ แต่น้องเนี่ยสามารถไปอยู่ในทุกๆโพลทุกๆเพจเลยก็ว่าได้ครับ ที่มีการจัดอันดับขึ้นมา เรียกได้ว่าทางแฟนเพจเนี่ยได้เขียนเอาไว้ได้ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับ อีสานอินไซต์ได้เขียนข้อความเนี่ยบอกว่าเสียงพิณเสียงแคนสถานโลก นักร้องหมอลำหญิง ปลดล็อกซอฟต์พาวเวอร์อีสาน สู่มูลค่าเศรษฐกิจพันล้านบาทแดนอีสาน ดินแดนแห่งวัฒนธรรมอันสวยงาม ไม่ได้มีเพียงข้าวเหนียวแล้วก็ทุ่งกุลาร้องไห้ แต่มีหมอลำที่เป็นมากกว่าการแสดงพื้นบ้าน แต่มันคือจิตวิญญาณแห่งวิถีชีวิตของคนอีสาน เป็นเครื่องมือสื่อสารเรื่องราวประวัติศาสตร์สังคม และความรู้สึกนึกคิดของคนอีสาน และที่สำคัญอย่างยิ่ง คือการที่หมอลำได้มาขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันทรงพลัง ที่ไม่เพียงสร้างความบันเทิง แต่ยังเป็นจักรกลขับเคลื่อนเศรษฐกิจในธุรกิจในภูมิภาคอันเติบโตอย่างมหาศาล โอ้โห อันนี้แค่ประโยคแรกครับทุกคนที่ทางด้านอีสานอินไซต์ได้มีการลงเอาไว้ ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยครับทุกคนบอกว่าในยุคที่ซอฟต์พาวเวอร์ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในปัจจุบัน หมอลำได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่นนี้เป็นอย่างรูปธรรม ด้วยเนื้อหาที่เข้าถึงง่าย ดนตรีที่มีจังหวะเร้าใจ และการแสดงที่เต็มไปด้วยพลัง หมอลำได้ก้าวข้ามขีดจำกัดทางภูมิศาสตร์และภาษา ไม่ใช่แค่คนอีสานเท่านั้นที่หลงไหล แต่ยังขยายฐานแฟนคลับไปทั่วประเทศ ในหมู่คนไทยรวมถึงชาวต่างชาติที่เริ่มให้ความสนใจ โอ้โห ทุกคนแน่นอนครับวันนี้มีรายชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนที่ทางด้านอีสานอินไซต์เนี่ยได้พูดถึงหรือว่าอีสานพาม่วนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอ่านเนาะว่ามีใครกันบ้าง อันดับหนึ่งนะครับเป็นทางด้าน อำนาจเจริญนะครับ จากคุณนุ่นธิดาพรมีผู้ติดตามทางด้าน Facebook เนี่ย1,600,000 กว่าคน ทางด้านแอปดำหรือว่าบ้านดำมีผู้ติดตามอยู่ที่1,500,000 คน YouTube นะมีผู้ติดตามอยู่ที่2,600,000 คนนะครับ อันดับหนึ่งเป็นทางด้านคุณนุ่นธิดาพรแสนรักนะครับ หมอลำซิ่งไป อันนี้คือรวมเลยนะครับ ต่อมาครับทุกคนอันดับที่2นะครับจากขอนแก่นนั่นก็คือคุณดอกเหมยเพนนภานะครับ มีผู้ติดตามบน Facebook อยู่ที่1,600,000 คน บ้านดำอยู่ที่1,500,000 คน และบ้านแดงครับทุกคนอยู่ที่2,600,000 คนนั่นเองครับ อันดับ 3 ได้แก่ คุณแพรวพราวแสงทองครับจากยโสธรนะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 1,300,000 คนบนบ้านฟ้านะครับบ้านดำมีผู้ติดตามอยู่ที่2,600,000 คนและบ้านแดงมีผู้ติดตามอยู่ที่ 700,000 คนนั่นเองนะครับต่อมาอันดับ4ครับทุกคนคุณแอนรีจากขอนแก่นนะครับเรียกได้ว่ามีผู้ติดตามบน Facebook เนี่ยอยู่ที่ 950,000 คนเลยทีเดียวครับบ้านดำอยู่ที่ 780,000 คนและบ้านแดงอยู่ที่ 340,000 คนนั่นเองนะครับอันดับที่5ครับทุกคนเป็นหมอลำซิ่งเช่นเดียวกันจากขอนแก่นคุณใหม่พัชรีครับทุกคนมีผู้ติดตามอยู่ที่ 880,000 คนบ้านดำอยู่ที่ 1,500,000 คนบ้านแดงอยู่ที่ 470,000 คนนะครับและอีกหนึ่งคนครับทุกคนจากหมอลำใจเกินร้อยนะครับคุณแนนวัญญพรมีผู้ติดตามอยู่ที่ 770,000 คนบนบ้านฟ้าบ้านดำมีผู้ติดตามอยู่ที่ 180,000 คนนะครับและบ้านแดงมีผู้ติดตามอยู่ที่ 170,000 คนนะครับต่อมาครับทุกคนอันดับที่7เป็นคุณแสงดาวพิมพ์ศรีนะครับมีผู้ติดตามเนี่ยบนบ้านฟ้าอยู่ที่ 630,000 คนแล้วก็ทางด้านบ้านดำอยู่ที่ 1,400,000 คนบ้านแดงอยู่ที่ 12,000 คนสาวแสงดาวพิมพ์ศรีนะครับจากอุบลราชธานีนั่นเองนะครับต่อมาครับทุกคนเป็น อันดับที่8นะครับสาวบิวจิตรชริยาจากอุบลราชธานีนะครับมีผู้ติดตามอยู่บ้านฟ้านะครับ 330,000 คนนะครับแล้วก็บ้านดำอยู่ที่ 270,000 คนนะแล้วก็บ้านแดงอยู่ที่ 190,000 คนนั่นเองครับแล้วก็อันดับที่9น้องก้อยชรินีครับสาวจากร้อยเอ็ดมีผู้ติดตามอยู่ที่บ้านฟ้านะครับ 260,000 คนแล้วก็บ้านดำนะครับอยู่ที่ 640,000 คนและบ้านแดงครับอยู่ที่ 83,000 คนนะครับแน่นอนครับทุกคนอันดับที่10แถม อันนี้คือเขารวมหมดเลยนะทุกคนก็คือทั้งหมอลำซิ่งทั้งทุกวงการเลยในลูกทุ่งหมอลำอินดี้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันดับที่10ได้แก่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปสร้างชื่อให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับจนชาวจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้มอบรางวัลเพชรศรีพุทเทศวนให้กับน้องครับทุกคนเป็นรางวัลคนดีศรีสะเกษนั่นเองครับซึ่งมีผู้ติดตามคนทุกคนบนแพลตฟอร์มบ้านฟ้าอยู่ที่ 250,000 คนนะครับแล้วก็บ้านดำอยู่ที่ 540,000 คนและบ้านแดงอยู่ที่ 260,000 คนนี่น่าจะอ้างอิงจากช่องพ่อแม่น้องนะครับยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเห็นไหมครับทุกคนมีแต่รุ่นพี่ที่แบบอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่งเข้ามาในวงการแต่ติดทุกโพลจริงๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นโพลไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนี้จะมีชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอด้วยความแรงของน้องด้วยนะครับคนอันดับที่11เป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันครับจากขอนแก่นน้องอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพงนะครับมีผู้ติดตามบนบ้านฟ้าอยู่ที่ 220,000 คนนะครับบ้านดำอยู่ที่ 30,000 คนแล้วก็บ้านแดงอยู่ที่ 20,000 คนปังมากๆเลยนะครับแล้วก็อันดับที่ 12เนาะเป็นน้องยูกิสาวจากชัยภูมินะครับมีผู้ติดตามบ้านฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 170,000 คนนะครับบ้านดำอยู่ที่ 340,000 คนแล้วก็บ้านแดงอยู่ที่ 50,000 คนนั่นเองนะครับและอีกคนนะฮะนั่นก็คือน้องบาสปัทมนันท์จากคำผุนร่วมมิตรมีผู้ติดตามอยู่บ้านฟ้านะครับอยู่ที่ 170,000 คนนะครับบ้านดำอยู่ที่ 40,000 คนแล้วก็บ้านแดงอยู่ที่ 40,000 คนสาวจากขอนแก่นโอ้ทุกคนต้องบอกว่าคนจังหวัดขอนแก่นนี่คือเป็นหมอลำเยอะมากเลยนะครับต่อมาคนสุดท้ายครับอันดับที่ 14 เป็น นางเอกแต้วสุกัญญาซึ่งตอนนี้ไปเปิดวงเป็นของตัวเองเนาะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแต้วสุกัญญามีผู้ติดตามบ้านฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 140,000 คนนะครับแล้วก็บ้านดำอยู่ที่ 110,000 คนและบ้านแดงอยู่ที่ 38,000 คนนั่นเองโอ้โหทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆอันดับด้วยก็แล้วกันครับทุกคนต้องบอกว่าทุกคนเลยนะครับมาสร้างชื่อเสียงนะครับทุกคนให้กับโอ้โหเรียกได้ว่าให้กับคนเนาะทางภาคอีสานแล้วก็ให้คนอีสานเนี่ยรู้จักคำว่าหมอลำมากยิ่งขึ้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจกว่าพันล้านเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับทุกคนในนี้ต้องบอกว่าทุกคนมีส่วนร่วมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะของวงการหมอลำและภูมิใจมากๆครับทุกคนในตัวทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น FC แฟนคลับของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับยินดีกับทุกๆอันดับเลยนะครับ